สื S S ่อการเรียน จำนวนสิ่ปัจจัยด้วยกันถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรกันบ้างเชิญไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะสื่อการเรียนรู้เรื่องปัจ ในการผลิตครูขออนุญาตอธิบายคำว่าทรัพยากรก่อนอน,นะคะทรัพยากรนั่นก็คือสิ่งที่นำมาผลิตเป็นสินค้าและบริการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะยกตัวอย่างทรัพยากรที่เราใช้ประโยชน์กันในทุกๆวันนะคะ นั่นก็คือเนื้อหมูซึ่งในช่วงนี้เนื้อหมูก็มีราคาค่อนข้างแพงนั่นเองนะคะเราสามารถนำเนื้อหมูมาผลิตเป็นอาหารในช่วงเช้ากลางวันและเย็นได้นั่นเองนะคะเราไปชมกันดีกว่าว่าปัจจัยการผลิตต่างๆที่จะทำให้เกิดสินค้าและบริการหรือตัวอย่างที่ครูให้ที่เป็นเนื้อหมูนี่ต้องใช้ ปัจจัยการผลิตอะไรกันบ้างค่ะปัจจัยการผลิตนั่นก็คือสิ่งที่นำมาใช้ผลิตสินค้าและบริการต่างๆจำแนกออกเป็น4ประเภทด้วยกันค่ะนักเรียนประเภทที่1ก็คือที่ดินที่ดินคือพื้นที่ ที่ใช้ประกอบกิจการต่างๆเช่นเพาะปลูกใช้ตั้งฟาร์มเลี้ยงสัตว์ใช้ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมนอกจากนี้ที่ดินยังรวมถึงทรัพยากรทางธรรมชาติทุกๆชนิดเช่นป่าไม้ดินหินแร่ใช่ไหมคะก่อนที่จะเกิดการผลิตสินค้าและบริการเราจะต้องมีพื้นที่สำหรับ ใช้ประกอบกิจการต่างๆนั่นเองค่ะดังตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะนั่นก็คือฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะก็คือส่วนประกอบของที่ดินนั่นเองก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูก็จะมีการผลิตหมูให้อาหารหมูใช่ไหมคะเลี้ยงหมูแล้วก็นําเนื้อหมูไปส่งต่อนะคะยังพ่อค้าคนกลางหรือออกขายยังตลาดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปของที่ดินนะคะนั่นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก่อนที่จะมีสินค้าและบริการออกไปได้ก็จะต้องมีจุดหรือสถานที่ในการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการผลิตเสื้อผ้าผลิตแก้วน้ำผลิตเครื่องซักผ้าผลิต พัดลมนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง,างๆมากมายเลยก็จะต้องมีสถานที่ในการทำการผลิตนั่นเองค่ะตัวอย่างของที่ดินตัวต่อไปนั่นก็คือสวนยางพารานะคะก็จะเกี่ยวข้องกับหน่วยเศรษฐกิจนะคะเกี่ยวกับเกษตรกรนั่นเองนะคะที่ผลิตยางพารานำมาแปรรูปนำมาแปรสภาพเป็นสินค้าจากพลาสติก ที่พวกเราได้ใช้สอยในปัจจุบันนั่นเองค่ะและปัจจัยการผลิตนะคะตัวที่2นั่นก็คือทุนทุนนั่นก็หมายความว่าสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการเช่นเครื่องมือเครื่องจกักรอุปกรณ์ต่างๆ นอกจากจะเป็นเงินแล้วนะคะเรายังนำทุนเหล่านี้มาซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรเครื่องใช้ต่างๆเพื่อที่จะใช้ในการทำเงินหรือทำกำไรให้กับน,นักธุรกิจนั่นเองค่ะตัวอย่างของทุนนะคะที่นักเรียนเห็นในขณะนี้นั่นก็คือ เครื่องจับประเภทรถนั่นเองนะคะเป็นเครื่องทุนแรงเราจะไม่ใช้แรงงานคนใช่ไหมคะเราก็สามารถใช้เครื่องจับเครื่องบดรถขุดรถเกี่ยวข้าวรถนวดข้าวนะคะรถเกรดต่างๆสามารถใช้ได้เลยแต่ก็รวมถึงการใช้เงินมาลงทุนนั่นเองค่ะตัวอย่าง ของคำว่าทุนอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คืออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพที่สุจริตไม่ว่าจะเป็นหม้อชามรามไหนะคะเครื่องเสริมสวยอุปกรณ์ทำความสะอาดรถหรือเทคนิคทางการแพทย์นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นทุนที่เราใช้ในการสแสวงหากําไรนั่นเองค่ะ ัจจัยการผลิตตัวที่สนะคะนั่นก็คือแรงงานซึ่งมีความหมายว่าแรงกายและสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ซึ่งได้แก่คนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆให้เกิดสินค้าและบริการค่ะตัวอย่างของแรงงานตัวที่1นนั่นก็คือแรงงานคนค่ะ ก็จะมีบุคลากรเหล่านี้นะคะที่ใช้หยาดเหนือแรงกายในการที่จะทำงานให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆถ้าตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนั่นจะเป็นาการทำเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการก่อสร้างใช่ไหมคะช่างไม้ช่างปูนช่างซ่อมต่างๆนะคะนั่นก็คือผู้ที่ใช้แรงงานยกกระสอบข้าว เกี่ยวข้าวกรีดยางแบบนี้เป็นต้นตัวอย่างแรงงานนะคะตัวต่อไปนั่นก็คือแรงงานศาสตร์ค่ะเด็กๆคะตัวอย่างที่ครูให้นักเรียนก็จะเห็นนะคะเป็นโคใช่ไหมคะและช้างนั่นเองที่จะใช้ประโยชน์ในการลากซุงลากไม้หรือในอดีตก็คือใช้ในการ ไถนานะคะใช้กระบือไถนาเป็นต้นแต่ในยุคป,ปัจจุบันนี้แล้วนะคะก็คือเรามีเครื่องจกักรมาทดแทนแล้วนะคะก็จะไม่มีการสนับสนุนให้ใช้แรงงานสัตว์นั่นเองค่ะถือว่าเป็นการทรมานสัตว์นะคะแต่สําหรับวันนี้คุณครูนําเรื่องของแรงงานสัตว์มาให้นักเรียนดูเพิ่มเติมนะคะปัจจัยการผลิตตัวต่อไปนะคะก็คือปัจจัยการผลิตตัวที่ สี่นั่นเองค่ะคือผู้ประกอบการผู้ประกอบการนั่นก็คือบุคคลที่นำปัจจัยการผลิตมาทำการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคหรือผู้จับจ่ายใช้สอยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของผู้ประกอบการนะคะก็คือจะเป็นผู้บริหารนักลงทุนนักธุรกิจวิศวกรต่างๆนะคะที่จะต้องระดมความคิดระดมความรู้มันสมองเพื่อที่จะสแสวงหาผลกำไรนำผลกำไรต่างๆมาใช้ในการประกอบกิจการต่อยอดรวมถึงหาไรายได้ให้กับผู้ใช้แรงงานและใช้ในการตอบแทน ค่าแรงงานนั่นเองค่ะผู้ประกอบการอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือผู้ที่สแสวงหากำไรนักลงทุนเมื่อจะลงทุนในประเทศหรือในต่างประเทศนะคะการนำเข้าสินค้าการส่งออกสินค้าต้องสแสวงหาผลกำไรและสแสวงหาประโยชน์สูงสุดที่จะให้ ผู้บริโภคนะคะได้รับสินค้าและบริการที่ดีมีคุณภาพราคาถูกเหมาะสมกับสินค้าที่จะได้รับนั่นเองค่ะค่ะนักเรียนค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำว่าปัจจัยการผลิตซึ่งมีปัจจัยหลักๆสำคัญ อยู่ทั้งหมด4ปัจจัยนั่นเองค่ะดังนั้นในช่วงสุดท้ายนี้คุณครูจะสรุปให้นะคะความสัมพันธ์ของปัจจัยการผลิตซึ่งจะประกอบไปด้วยที่ดินทุนแรงงานผู้ประกอบการรวมทั้ง4อย่างนี้นะคะก็จะกลายเป็นสินค้าและบริการส่งตรงถึงผู้บริโภคอย่างพวกเรานี่เองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบกิจกรรมสำหรับนักเรียนนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมเรื่องปัจจัยการผลิตซึ่งมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันคำสั่งให้นักเรียนนำคำทางซ้ายมือนะคะมาเติมลงในช่องว่างทางขวามือให้ถูกต้องเช่นเครื่องจกักรฟาร์มวัว นักธุรกิจคนงานกรีดยางช่างไม้อุปกรณ์เสริมสวยไร่อ้อยวิศวกรเครื่องมือช่างบ่อเลี้ยงปลาช่างปูนเจ้าของกิจการอย่าลืมทำใบกิจกรรมเติมคำตอบให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์และส่งการบ้านให้กับคุณครูด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับสาระวิชาสังคมศึกษานะคะเรื่องปัจจัยการผลิตซึ่งมีทั้งหมด4ปัจจัยด้วยกันนั่นเองนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย1ที่ดิน2ทุน3แรงงานและ4 ผู้ประกอบการน,นะคะทั้ง4ปัจจัยนี้นะคะมีความจําเป็นมากๆเลยนะคะตอ่อการผลิตสินค้าและบริการมาให้กับมนุษย์เรานะคะได้ตอบสนองความต้องการที่มีอยู่อย่างไม่จํากัดหรือว่าการนําทรัพยากรมาแปลสภาพหรือว่าแปรรูปนั่นเองนะคะ สำหรับท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอบอกว่านะคะขอบคุณนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะที่ตั้งใจชมคลิปวิดีโอและท้ายที่สุดนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะอย่าลืมกลับไปทำใบกิจกรรมเรื่องปัจจัยการผลิตด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคะ่ะเจอกันใหม่นะคะ